มาเด้อจ้า ตำเมี่ยงหัวคิงไค หัวคิงไคคือหยังแม่ชบา หัวคิงไคคือตะไคร้จ้ะ ตำแล้วก็มากินกับข้าวฮ้อนๆ ปกติต้องเอาข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ น่ะ มาจ้ำ โอ้ย เป๊ะ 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 ครับ เผ็ด ตำยังไงเนี่ยแม่ชบา ตำคือยังตำบักหุ่งเลยจ้ะ แต่แม่ชบาว่าใส่บักนาว แต่ว่าสำคัญต้องใส่ปลาแดกโตลงไปพร้อม ใส่บักเลนพร้อม ใส่บักขามเปียกเด้อ ใส่บักเลน ใส่บักขามเปียกแล้วก็ใส่อันอิหยังกับผงชูรส คันมีบักกอกก็ใส่บักกอกนำจ้ะ มันสิแซ่บจ้ะ โอ้ย กินกับข้าวฮ้อนๆ นะ ครับ เลิกงานมาเมื่อยแล้วพี่น้อง เขารอใส่กันเนี่ย ไปนี่เขาก็นำหา ไปลองเด้อ ตำหัวคิงไค ตำคือบักหุ่งเลย ตำคือตำบักหุ่งใส่ครบ แต่ว่าบ่ต้องใส่บักนาวดอก มันส้มโพด ใส่บักขามเปียกมันสิออกหวานๆ ส้มๆ บักขามเปียกนะ มันสิแซ่บ ลองมึงเด้อ ผู้ใดบ่เคย หลายคนบ่เคยอ่ะแม่ หลายคนบ่เคยกิน มันสิบ่ได้กิน มันสิบ่ได้รสขมของตะไคร้เลยเด้ มันสิได้แต่รสหอมกับรสนัว เมี่ยงมะ เคยกินบ่ เมี่ยงหัวไคร้น่ะ ตำข่า มีแต่หัวไคร้อย่างเดียวจ้ะ บ่มีข่า บ่มีหยังเลย หัวไคร้ปลูกเอง ปลูกแล้วก็ยกเข้าบ้าน มีแต่หัวจ่อยๆ หน้าหนาวมันบ่ใหญ่ปานใดอะ มันบ่อวบนะ เนาะ อ๋อ ครับ เบิ่งสีปลาแดกให้เบิ่ง ปลาแดกเอามาไทยอะ เอาปลาแดกขึ้นเครื่องมานำ แต่ว่าเอาน้ำมันออกเด้ เอาแต่ตัวมาปูบักใหญ่ ก็จะได้เอามา เป็นคนมักกินปลาแดกตอน น้องเหลือตน ก็เลยแบ่งให้ ปลาแดกกาฬสินธุ์นะจ๊ะ กาฬสินธุ์เมืองปลาแดกนะ เขาเจ้ามีแม่น้ำ แม่น้ำหยังกาฬสินธุ์น่ะ ปลาหลายบ่ โอ้ย แซ่บพี่น้อง ข่อยหิวแฮงเลย ก็สิฟ้าวกินอยู่ เราใส่ข้าว ข้าวฮ้อนๆ เนี่ย อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะจ๊ะ เป็นข้าวสวยญี่ปุ่น เป็นข้าวสวยที่พ่อปู่การันตีว่าอร่อยที่สุดในญี่ปุ่น ไม่หยัง พ่อปู่ลาวเฮ็ดนากินเองกันบ่ ชาวนาเนาะ ก็อย่างบ้านเฮาก็คุยกันว่า ข้าวยี่ห้อใดแซ่บบ่แซ่บ ปีนี้เฮ็ดข้าวหยังอ่ะ ว่าออก เวลาหอดหนาวนะ
แม่น่ายังเป็นพี่ นี่
ถามมันบ่
อิหยัง
ถามว่า
ข้าม
เฮีย ถามมาหาแล้วแม่ ใส่ข้าวหนองคายบ่ ข้าว กข นั่น กข นี่
สวัสดีค่ะ น้องชบาค่ะ
พ่อปู่กับเพื่อน พ่อปู่กะ
สวัสดีค่ะ
หาข้าวมาปลูก
อันนี้วันหยังแม่
แต่เพิ่นกะ บอกว่าข้าวเพิ่นเนี่ยแซ่บที่สุดในญี่ปุ่นแล้ว
แม่วันหยัง いろんな แม่วันหยังแม่อะ อันนี้ วันหยัง
แม่จ๋ากินข้าวแป๊บนึงจ้ะ
ว้าว
พี่น้อง
วันหยัง
สีปลาแดกเขาเดียวเขา
วันหยังแม่อันนี้ นี่
โคโดโมะสุกัง
โคโรบุสกัง
เห็นบ่ ใส่มะเขือเทศนำเนี่ย
ถามเข็ม ถามเข็ม เบิ่งถามเข็ม แม่เบิ่ง น้องอ่านถูกแล้ว น้องอ่านถูกแล้ว เบิ่งเด้อ
สิเป็นตอน
น้องอ่านถูกแล้ว เบิ่งดีๆ ถามเข็ม
โอ้ย เก่งเก่งเก่ง จะอ่านออกลูก บ่กินซื่อๆ นะจ๊ะ ปลาแดกมันเค็ม เขาต้องใส่ข้าวพร้อม
เดี๋ยวคุย อะไรกันนี่อีหยังก็อาสัน
พี่น้องแมว
โอมี
มันแซ่บอีหลีหรือหิวข้าวเนาะ
เซ
แซ่บคัก
ยา สาม
กินปลาแดกบ่เลียมือบ่ได้เด้ ปลาแดกมันติดมือ
เอ
เสียดาย
เอคิยา
พี่น้อง มา ลูกว่ายังบ่รู้เสียงดังจ้ะ